แรกใช่แต่หลังๆนี้ด้านๆแล้วไม่ใช่แต่ทีนี้ว่า มัน
เวลาแพ้แล้วเป็นไงดีกว่าเวลาแพ้เวลา over lot เนี่ยเวลาแพ้มันเป็นยังไง
เวลาแพ้ก็ แรกๆก็หน่อยหลังๆเริ่มด้านไม่ค่อยหน่อยแต่ทีนี้ว่า มันเบื่อเรื่องเติมมือแล้วไง
แปลว่าพอร์ตมันไม่ balance ครับ
พอร์ตไม่เสียหาย
ถ้าตัวเงินของพี่กรณ์แปลว่าพอร์ตมันไม่ balance มัน MM ไม่ดีแต่ตัวของขนาดของตัวเลขที่มันวิ่งเช่นเราออกหลอดแล้วตัวเลขมันวิ่งตัวนั้นอะตัวเลขที่วิ่งแพ้หรือชนะมันเริ่มชินถูกไหมครับแต่พอร์ตมันไม่ยืดหยุ่นพอที่จะเอาผ่านเรื่องราวนี้ให้ได้หรือเปล่าต้องแยกกันนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
นี่คือพอเราเล่นเราบ่อยๆเนี้ย แล้วเรามาเล่นแบบ หารหมื่นเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่า กำไรช้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแต่พอเรา over lot เนี่ยมันแป๊บเดียวมันได้อะไร
เข้าใจได้ ย้อนกลับไปครับ คนส่วนใหญ่ดูตัวเงินแต่จริงๆเวลาเราเทรดเรานับจำนวนจุด พี่ย้อนไปเรื่องจุด เป็นเกณฑ์ ว่าพี่เก็บกี่จุด เรื่องหลอดใครๆก็ขยายได้ถ้ามีตังค์ โอเค พี่ over lot ได้ ถ้าใจพี่รับมันได้แต่ตอนนี้พี่บอกว่าพอร์ตมันรับไม่ไหวแปลว่าพี่ก็ไปแก้ที่พอร์ตพี่ก็ขยายพอร์ตให้มันใหญ่กว่าปกติให้มันรับ เวลาเราแพ้2ครั้ง3ครั้งติดแล้วมันไม่ระเบิด แต่เราสามารถกลับมาแก้ตัวแล้วคืนกลับมาคืนได้อันเนี้ยก็ไม่มีปัญหา คือผมไม่ได้ซีเรียสว่าพี่ต้องหารหมื่นหาร 5,000 หรือจะออกหลอดเท่าไหร่ถ้าใจพี่อ่ะ รู้ว่าตัวเลขแบบเนี้ยฉันชอบแบบนี้ฉันรู้สึกว่าเงินประมาณนี้มันรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นหัวใจแต่แล้วตอนแพ้เราก็รับความเสี่ยงนั้นได้มันจบนะมันจบ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราชอบตัวเลขประมาณนี้ 0.1 0.5 0.3 0.2 แล้วแต่หรือ1หรือ2หรือ5หลอดแล้วแต่เลยผมไม่มีกำหนดเรื่องแบบนี้แต่ ขนาดของพอร์ตมันก็ต้องพอที่จะ ขยับเขยื้อนมันได้ด้วย แล้วจะคำนวณยังไงล่ะ แพ้กี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ 5% ได้ไหมล่ะ 3% ได้ไหม 10% ได้ไหม อ่ะโดน100อ่ะแล้วพอร์ตก็ต้อง 1,000 โอ้แต่พอร์ตพี่300เราโดน100โอ้ 30% เลยนะ เห็นส่วนต่างไหมครับว่ามันเลยไม่ยืดหยุ่น มัน MM ไม่ได้อ่ะมันลำบากในการ MM ฉะนั้นพี่ก็ต้องขยายพอร์ตให้มันพี่อ่ะใจพี่อ่ะสามารถที่จะ ยืดหยุ่นได้ด้วย ลองไปทำดูครับมันอาจจะดูลำบากโอ้ต้องเพิ่มพอร์ตเหรอใช่ ใช่ถ้าพี่จะชอบตัวเลขแบบนี้มันคือการขยายพอร์ต ด้วยไม่ใช่ว่าเราเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเอาปลาเล็กไปหาปลาใหญ่เอาเหยื่อราคาถูกไปจับปลาฉลาม แบบเนี้ย
ตอนนี้พี่กังวลว่า มันเกิดจากความโลภของตัวเราปะอย่างเราก็ยังอยู่ตลาดนี้ไม่นานแล้วทำไมเราใจใหญ่เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ตังในกระเป๋าพี่ด้วยครับพี่กรณ์คือเงิน100บาทของคนไม่เท่ากัน
ทักษะก็ยังไม่ได้มีเยอะ
พี่กรณ์ต้องเข้าใจว่าเงิน100บาทของคนไม่เท่ากันเงิน 1,000 บาทของมูลค่าของคนไม่เท่ากันบางคน 1,000 บาทสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์ แต่ 1,000 บาทของคนกินข้าวแค่มื้อเดียว เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้น พี่บอกว่าพี่หลอดใหญ่ ใจพี่มันรับมันติดกับ ตัวเงินประมาณนี้ ถ้าพอพี่ไปออกหลอดเล็กๆ ใจพี่มันรู้สึกว่ามันน้อยไป มันเป็นกันครับหลายคนเป็น เรื่องปกติที่เจอกันแต่คำถามคือย้อนกลับไปเรื่องของพอโอเคหลอดมันใหญ่พี่ไปเพิ่มพอร์ตสิพอพ่อเพิ่มพอร์ตใช่ไหม หลอดนั้นมันก็จะเล็กลงแล้ว เพราะขนาดพอร์ตมันรับได้ แต่คราวนี้ คำถามของผมคือคำว่า over lot หลอดใหญ่เนี่ย ใจพี่เป็นคนบอกหรือว่าพอร์ตพี่เป็นคนบอก โอ้แพงคำนี้ ใจพี่เป็นคนบอกว่าเฮ้ยเวลาแพ้แล้วเจ็บว่ะหรือแบบเวลาออกหลอดแล้วมันได้ตังค์เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีว่ะ เห็นป่ะคำว่าหลุดออกมาจาก over lot เนี่ยมันโอ ขนาดหลอดที่มัน ใหญ่เกินใจพี่หรือใหญ่เกินพอร์ตพี่ ถ้าใหญ่เกินพอร์ตพี่ใจพี่รับได้แปลว่าแค่ขยายพอร์ตจบแต่ถ้า ใหญ่เกิน ใจพี่แปลว่าพี่กำลังเดินมาผิดทาง เพราะเวลามันเจ็บแล้วมันเจ็บ มันเจ็บแล้วมันจุก มันเจ็บแล้วรู้สึกไม่ดีมันเจ็บแล้วรู้สึกขาดแคลนมันเจ็บแล้วรู้สึกว่ากูไม่อยากเจ็บกันหน้าทุนเร็ว เปิดขึ้น 300-400 จุดปิด เพราะอะไรกลัวมันย่อลงมาขาดกำไร จุดไหนที่พี่ขี้รู้สึกแบบนั้น พี่ไปคิด นี่คือปัญหาของพี่ที่พี่ต้องคิด ถูกไหมครับ ถามตัวเองก่อนว่า over lot จากพอร์ตหรือ over lot จากใจ
น่าจะว่าเราจากพอร์ตนะ
แปลว่าแก้อะไรอ่ะแก้ที่พอร์ต over lot จากใจ ก็แก้ที่หลอดที่มันเล็กลงให้พอดีกับใจ
แต่ทีนี้ว่ากลัวแต่ถ้าเราทำพอร์ตใหญ่แต่เราไม่ต้องไปเพิ่มหมดอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่า
สุดท้ายสุดทุกอย่างมาอยู่ที่พี่กรณ์ดิ้วพี่ทั้งนั้น แต่ถ้าพอพอร์ตพี่กระโดดสมมติว่าพี่พอร์ต1,000แล้วพี่บอกว่างั้นพี่พอร์ต 3,000 ดีกว่า พี่เปิดพอร์ต 3,000 เลยลุยตุ้ม แต่ตัวพี่เองแหละอันนี้ไม่ใช่แล้วนะอันนี้คือความโลภแล้ว
นี่แหละผมถึงบอกว่ามันเป็นเพราะความโลภแน่ๆเลย
ฉะนั้นพี่ต้องไปคุยกับตัวเองให้รู้เรื่อง ตลาดนี้โลภขับดันขับเคลื่อนตลาดนี้ครับความโลภมันขับเคลื่อนตลาดนี้ตลาดนี้โลภมากไม่ได้ ตลาดนี้ต้อง ไปแบบเนิบๆมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี pattern ในการเดินตลอด ถ้าพี่จะออกหลอดเท่านี้พี่ต้องออกหลอดเท่านี้ พี่เห็นว่าจุดนี้มีความเสี่ยงพี่ต้องลดหลอดลง
เนี่ยผมอยู่ในตลาดนี้ประมาณ7 เดือนละ ผมแตกพอร์ตหนึ่งไป3พอร์ตแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่ มัน ไม่ใช่ของโค้ชแซมอีกพอร์ตอีกโบรกหนึ่ง แต่โค้ชแซมยังไม่ได้อัดพอร์ตใหญ่
จินตนาการดูครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกพี่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายว่ามันย้อนกลับมาพี่กรณ์ครับ มันย้อนกลับมาหาพี่กรณ์พี่กรณ์ต้องปรับตัวเองพี่กรณ์ต้องคุยกับตัวเองเฮ้ย มันเหมือนเรากำลังสู้กับตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยมึง คือผมบอกมีหน้าที่ บอกแบบเนี้ยว่าโอเคไม่ใช่ตัวใจพี่ละไม่ใช่เกี่ยวกับใจแต่เกี่ยวกับพอร์ตโอเคงั้นขยายพอร์ตพอขยายพอร์ตเสร็จปุ๊บอ่ะใจพี่ดันโผล่มาอีกจะเอาเยอะๆอีก ไม่ได้ครับมันต้องมีกฎเกณฑ์ในการเข้าออเดอร์ว่า maximum ของเราได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราเสียได้เท่านี้กฎเกณฑ์ของเราว่าหนึ่งครั้งที่เราแพ้เราแพ้ได้เท่าไหร่ ถ้าพี่ผ่านตรงนี้ไม่ได้พี่ไปต่อไม่ได้นะ มันจะแตกซ้ำแตกซ่า เพราะบางครั้งออกเยอะบางครั้งออกน้อยบางครั้งสู้เยอะบางครั้งสู้น้อย เราคือเกมระยะยาว good day ก็ day ไป good day ก็ดีไปแต่ถ้า bad day ขึ้นมาพี่ก็แตกซ้ำแตกซ่า
มันควรแก้
ที่ตัวพี่
วินัยใช่ไหมครับ
เราไม่ได้แทงหวยมีเยอะแทงเยอะไม่ใช่แบบนั้นเราจะไม่เป็นแบบนั้นเราจะมี pattern ในการเทรดเราจะมีรูปแบบในการเทรดนั่นเขาเรียกว่า trade setup ครับพี่กรณ์ trade setup ไม่ใช่แค่ตีโซนที่เราตีกันทุกวันนี้ trade setup มันย้อนไปถึงการวางไม้ของพี่การวางเงินของจุดความเสี่ยงของพี่ trade setup มันคือการวางทุกสิ่งทุกอย่างที่จะวางลงไปในการเทรดหนึ่งครั้ง นี่เขาเรียกว่า trade setup ที่แท้จริง ความเสี่ยงที่พี่รับได้เท่าไหร่หนึ่งครั้งเอาพี่บอก500เหรียญพี่โอเคพี่รู้สึกว่าพี่รับได้ถ้าพี่พอร์ตหมื่น500เหรียญพี่ต้องอ่ะโซนหนึ่งโซนพี่จะออกหลอตเท่าไหร่500เหรียญสมมติว่า คิดกลมๆ SL 500 จุดพี่ออก1หลอตพี่เต็มที่ได้ max ที่สุดคือพี่ไม่เกิน1หลอตแต่ถ้า SL มัน300 จุดพี่ออกอาจจะ 1.5 อ่ะพี่บอก1.5อ่ะพี่และ 1.5 นั้นพี่ก็ต้องมาดีไซน์ออกมาว่าพี่จะวางไม้กี่ไม้ 0.5 0.5 0.5 หรือ 0.3 0.3 0.9 นั่นคือ trade setup ที่ต้องนั่งละเอียดกันแบบนั้นเฮ้ยละเอียดแบบนั้นเลยต้องคิดไว้ก่อนไม่ว่ามันอยู่หน้างานจริงมันอึนนะเว้ยพี่ มันอยู่หน้างานจริงกดอะไรวะเฮ้ย มันไปไม่ทัน
จริงครับเวลายิ่งเวลาโดนแล้วยิ่งแบบ มั่วไปหมดเลยทีนี้
ก็มันไม่ต่างอะไรกับนักมวยที่เมาหมัดนะพี่ จะไปต่อยกรรมการอย่างเงี้ยมันเมาหมัดครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเมาหมัด อารมณ์เดียวกัน
และอีกอย่างเป็นคนไม่ยอมจดสถิติตัวเองคือจดแป๊บเดียวก็เลิกจด อะไรอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมสอนได้ผมพูดตรงๆผมสอนได้ผมให้คำแนะนำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาทุกอย่าง คือการชนะใจตัวเองครับ พี่บอกว่าพี่อยากสำเร็จในตลาดนี้พี่ฟังผมอีก10ปีอีก5ปีที่ผมอาจจะไลฟ์อยู่ประมาณ 3-4 ปี 5 ปี ถ้าพี่ยังไม่เริ่มชนะใจตัวเองไม่ได้ มันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะบอกว่าเราอยู่ในตลาดนี้มา7ปีละเราอยู่ในตลาดนี้มา8ปีละ9ปีละ คำว่าอยู่ในตลาดบางคนน่ะแค่รู้จักมันแค่เคยเทรดแล้วก็พักเทรดแล้วก็พักเทรดแล้วก็พักแล้วก็บอกว่าจำนวนปีเนี่ยเยอะมาก แต่ที่จริงจังกับมันจริงๆแล้วก็ใส่ใจมันจริงๆกี่เดือนกี่วันกี่ปีเนี่ยคือนี่คือ keyword ของมันมากกว่า เต็มที่กับมันกี่เดือนกี่วันกี่ปี มันอาจจะดูมันคือธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับพี่กรณ์ฉะนั้นตัวเลขเป็นโคตรสำคัญ ตัวเลขคือสิ่งที่โคตรสำคัญที่จะมาวิเคราะห์พิจารณาธุรกิจพี่ได้ผมไม่รู้พี่กรณ์ทำงานอยู่หรือว่า เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจพี่ก็จะรู้เลยว่าตัวเลขโคตรสำคัญ พี่จะคำนวณออเดอร์พี่จะคำนวณต้นทุนพี่จะคำนวณอะไรทุกอย่างมันต้องอยู่ในหัวพี่หมดพี่เป็นเจ้าของธุรกิจถ้าพี่เป็นพนักงาน KPI ตัวการผลงานของพี่คือ KPI พี่ เขาก็จะมีตัวเลขประเมินงานของพี่ด้วยเช่นกัน แล้ววันนี้พี่กำลังเทรดแล้วการเทรดของพี่มันสร้างมูลค่าแม่งเป็นล้านๆนะพี่ ผมพูดเต็มปากเต็มคำเลยบางคนอ่ะแสนเดียวก็ได้อ่ะเป็นแสนแสนอ่ะ เป็นแสนแสนเป็นล้านล้านมูลค่าที่มันกำลังจะไฟกับมันเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาเนี่ย และเหตุใดเล่า ไม่ทำสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน และเหตุใดเล่า เราเทรดแบบ วัดดวงและเหตุใดเล่าเรายังเทรด โดยไม่มีอะไรมาเป็นกฎเป็นเกณฑ์ มีบ้านมีกฎบ้านอยู่เมืองมีกฎเมือง การเทรดก็มีกฎของมันว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็น ในการเทรดผมพูดเสมอครับผมพูดทุกรอบผมพูดบ่อยมากกับเรื่องพวกนี้ วันนี้อาจจะเป็นวันที่พี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้หรือเป็นวันที่พี่กลับไปใช้ การเทรดแบบเดิม แบบเดิมแบบเดิม ก็ได้ ขึ้นอยู่กับตัวพี่เลยครับพี่กรณ์
จริงๆผมชอบนะชอบการเทรดคือ
มันคือหนึ่ง
ชอบ
มันคือหนึ่ง
ชอบแบบนี้เลย
การจดคือหนึ่งในการเทรด ฉะนั้นถ้าพี่ชอบการเทรดเพราะว่าการชอบการเทรดเนี่ยคนชอบเทรด เพราะเรามองว่าอาชีพนี้มันให้อิสรภาพมันให้เงินหรือชอบเสี่ยง
ใช่ครับ
หรือชอบเสี่ยงต้องแยกด้วยบางทีแม่งคนมองว่าชอบเสี่ยงมันสนุกกับการตึงดี นี่คืออีกมุมหนึ่ง
มันเหมือนกับการติดลุ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่มันอารมณ์แบบเหมือนการพนันอ่ะเหมือนอารมณ์นั้นเลยผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย มันเอามีความรู้สึกแบบนั้นมันจะมีความรู้สึกแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้น
มันแยกกันยากระหว่าง นักเทรดกับชอบเทรด
ทีนี้พี่ต้องวิเคราะห์ตัวเองครับสุดท้ายย้อนกลับมาครับผลวันนี้นะครับ
อืม
ย้อนกลับมาหาพี่ได้ง่ายๆมากเลยพี่กรณ์ พี่เลือกทางและพี่ต้องชนะตัวเองให้ได้ อะไรที่พี่ไม่ชอบ คนที่สำเร็จไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแต่เขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำ ทุกคนมีความอยากทำอยากนั่งดูทีวีอยากนั่งดูซีรีส์อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นในความคิดของเขาอยากทำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำแต่เขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำ เพราะเขาต้องทำสิ่งนี้กูถึงจะสำเร็จกูเลยต้องทำอ่ะถ้าพี่ทำธุรกิจมาพี่เติมเงินได้300,000เป็นล้านเนี่ยพี่หมดไปกับเป็นล้านกับมันเนี่ยแปลว่าพี่ก็ต้องไม่ธรรมดาพี่ต้องสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้ได้พี่มีเงินล้านติดตัวได้เนี่ย
อืม
ถูกไหมพี่พี่เคยมีความรู้สึกนี้แล้วว่ากูต้องทำกูไม่ได้เพียงแค่กูอยากทำ ก็ปัจจุบันเนี้ยเราอยากทำคือกูอยากที่จะไม่จดอ่ะกูอยากเทรดแบบเนี้ยกูอยากเทรดแบบเนี้ยกูอยากจะเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้ากูต้องทำกูอยากจะต้องทำนั่นแหละ ความรู้สึกพี่จะเปลี่ยนไป กูต้องจดแล้วแหละ กูต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ต้องและต้องและต้องและ ไม่ใช่แค่อยากเพราะความอยากมันบ่งบอกมาแล้วมันชี้ผลมาแล้วมันมี KPI ชี้ผลมาแล้วกับอดีตที่มันผ่านมา กับอดีตที่มันผ่านมา แต่วันนี้เรากำลังจะเป็นอนาคตที่เกิดขึ้นมันต้องเริ่มจากวันนี้ที่พี่ต้องตัดสินใจ ช้าเร็วมันอยู่ที่ตัวพี่ยิ่งช้าเงินยิ่งออกเยอะ
ครับ
ขอโทษนะครับถ้ามีคำบางสิ่งบางอย่างที่ รุนแรงไปแต่มันออกมาจาก ความรู้สึกจริงๆที่เป็นห่วง นะครับ
ดีมากครับไม่แรงครับมันยังด่าตัวเองเลยแบบว่า คือ เข้ามาเทรดเพื่ออะไร
ใช่มันกลับกลายมาแค่สนุกสนุกเหรอ
เอาอะไร
เสียเวลา ออกจากตลาดไปก็ได้พี่ถ้าพี่แบบ สุดท้ายมันปลายทางมันคือเอาแต่เงินมาทิ้งไว้อ่ะ
ใช่บางทีแล้วก็จะมาแค่ลุ้นเหรอ แค่ลุ้น แค่ลุ้นมันไม่ใช่นะถ้ามาลุ้นแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ